ด้านตะวันออก นะครับด้านทางทิศตะวันออก
ได้บอนี่มีหนวดมีอย่างนี้บ่ครับ
ตอนซ่อน ผู้มาบวชเนกขัมมะ บวช คือศีลแปดนะครับ ฉลองอุโบสถนะครับณวัด ท่าบ่อ อำเภอตะบอจังหวัดหนองคายนะครับ
ครับครับ
มาทางแถวหนองคาย เพราะว่าจะเป็นบุญขอถิ่นอยู่ว่างที่บ้านใดครับ คนนี้บ่ต่ำกว่าพันกว่า หลักพันขึ้นไปครับ อยู่หลักพันขึ้นไปเลยครับ ที่นี่คาดว่าจะถึง พันกว่าหรือเขา2,000 เริ่มบวงสรวงยังบ่ทันได้บวงสรวง รอการบวงสรวงอยู่ หลวงปู่เฒ่า
อยู่ข้างหลังข้างหลังข้างหลังอยู่ครับแต่ตัวเหลือง ก็ข้างหลังมัดหมดแล้ว
ซึ่งอีกสักครู่นะครับจะได้ นำทุกท่านได้เข้าสู่พิธีเจริญพระพุทธมนต์นะครับซึ่ง ในวันนี้นะครับได้รับความเมตตาจากพระสงฆ์สมณศักดิ์นะครับจำนวน 21 รูปภายในอุโบสถวัดท่าบ่อนะครับเพื่อที่จะได้ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ สร้างความสิริมงคล
และพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ดิฉัน ปานีวงศ์บุตร รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานฉลองอุโบสถณวัดท่าบ่อบ้านท่าบ่อในวันนี้ ดิฉันขอแสดงความชื่นชมและอนุโมทนาบุญ และน้อมกราบขอบพระคุณ พระเดชพระคุณ พระเทพวชิรคุณรองศาสตราจารย์ดร.เจ้าคณะจังหวัดหนองคาย และคณะสงฆ์ที่มีเมตตานำศรัทธาญาติโยมร่วมบูรณะปฏิสังขรณ์ สร้างเสนาสนะที่สำคัญไว้ในพระพุทธศาสนา นับว่าเป็นการสืบทอดและปลูกฝังพุทธศาสนาวัตถุจำลงไว้ในพระพุทธศาสนา เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาสืบไป การสร้างอุโบสถเป็นสิ่งที่ยากยิ่งที่จะกระทำคนเดียวหรือคณะเดียว จำเป็นจะต้องอาศัยแรงศรัทธาจากคนส่วนมาก ร่วมแรงร่วมใจกัน เพราะการสร้างอุโบสถต้องใช้ทุนทรัพย์มาก ใช้เวลานานกว่าจะสร้างเสร็จ แต่พี่น้องชาวบ้านท่าบ่อและศาสนุชนชาวพุทธทั้งหลาย ก็ได้แสดงออกถึงความรักความสามัคคี มีศรัทธาเป็นหนึ่งเดียวกันอย่างมุ่งมั่นตั้งใจ รอเวลา กันมาเวลานานกว่าจะสร้างและแล้วเสร็จ จึงถือว่าเป็นบุญวาสนาโชคชะตาของชีวิต ดิฉัน
หน้าบัน ด้านตะวันตกพี่น้อง หน้าบันด้านตะวันตก คน บวชเนคขมะ บวช เนคขมะ พาเบิ่ง คนกับพี่น้อง คนมาถือศีลแปด นี่เป็นด้านหลังของโบสถ์นะครับอาจจะเป็นทั้งด้านตะวันตกนั่นแหละครับหลังโบสถ์ โอ้ลมแรง
ที่เจ้าวาดวัดหนองคาย ที่เมตตาเดินเผยแพร่แล้วให้กับ อุโบสถณวัดท่าบ่อ100นะครับ ในวันนี้ได้รับ เกียรติยิ่งนะครับจาก
นี่ด้านข้างทางตะวันออกเฉียงเหนือนะครับพี่น้อง
รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเป็นประธานพิธีฝ่ายฆราวาสนะครับ
ผู้คนเต็มไปทั่วครับ
จะได้ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ก่อนที่จะพิจารณาการเปิดฉลองอุโบสถตามลำดับนะครับ ตามลำดับหลังจากที่ได้เจริญพระพุทธมนต์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่ง ในวันนี้นะครับก็จะมีพิธี บวงสรวงพิธีบวชเนกขัมมะ บวชชีพราหมณ์นะครับแสดงพระธรรมเทศนา โดยมี นักปกอธิษฐานจิตนะครับหาซึ่งท่านจะประกอบพิธีมหาพุทธาภิเษก
ขอบุญอันส่วนนี้ ขอบุญอันส่วนนี้จงเกิดมี แก่ข้าเถิด อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ กยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิจยาสุจยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเสปตวิโปกเนอภิเสเกสัมปพุทธานังตากาปันโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปปาตังสุ ติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเย ทังพระมจาริสุ
ขอเชิญทางประธาน และเข้าสู่พิธี หลังจากนั้นพระสงฆ์รูปนี้ก็ได้ทำในมหาพิธีกรกล่าวถวายพระพุทธมนต์ในเบื้องต้นนะครับ หลังจากจบพิธีพระพุทธเจริญพระพุทธมนต์แล้ว ในช่วงเวลาต่อไปก็จะเป็นการประกอบพิธีมหาพุทธาภิเษกนะครับจาก เรือพุทธมนต์นะครับโดย ในวันนี้ได้รับความเมตตาอย่างสูงยิ่งนะครับจากท่านนายกวัดบุรีรัมย์โดยดร.รุ่งวิภาพรชัยสุวรรณชัย ซึ่งท่านได้เมตตาเป็นกำลังใจมหาพุทธาภิเษกนะครับ หลังจากนั้นท่าน พร้อมท่านกำลังในการประกอบพิธีก็เรียน ในสายสูงนะครับ จากนั้นประธานสงฆ์และประธานในพิธีจะได้ กล่าวเข้าใจอบรมในอุโบสถในวันนี้นะครับก็ขอนำเรียน เบื้องต้นนะครับซึ่งอีกสักครู่จะได้ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ก็ขอกราบอาราธนาพระสมณศักดิ์นะครับที่ได้กล่าวอาราธนาไว้ในเบื้องต้นได้เข้าสู่การในมณฑลพิธี อุโบสถวันพระบทนะครับกราบอาราธนาด้วยความเคารพ
บ่ทันได้ไปบ่
นี้นะครับ
ฮะ
ภาคเช้า
บ่ทันได้ไปย้อนบ่
ได้รับเกียรติจากท่าน
เพิ่นบ่ให้ย้อนเทื่อ
ในอำเภอท่าบ่อนะครับ
บ่ โอ
เพิ่นเริ่ม้ทำพิธีการแล้วบ่ให้ขึ้นไปเทิงอันเอามาแล้วก็มาอัน
สมควรชื่อ ท่านได้เดินทาง
ไว้จังซี่ล่ะ
ปักหมาย
สูตรแล้วเรียบร้อยมื้อเช้าเข้าไปย้อน
ที่บูชา ช่วงเช้านะครับ
<laughs> เอาแบบนั้นละจะค่อยง่าย
ช่วงเช้าก็
ฮะ
เปิดงานฉลองอุโบสถ
ถ่ายอันวิดีโอเต็มจอมีตั้งแต่คน
ค่ำคืนนี้นะครับ
<laughs> มีตั้งแต่คนไม่ใหญ่
มีแต่คน
<laughs> เต็มจอมีแต่คนย่างไปแจใดก็ได้
ทั้งนั้นก็เต็ม
ที่บ่เป็นบัก2,000กว่าพุ่นบ่เนี่ย
ทั้งนั้นก็เต็ม
ทางนั้นก็เต็มไหม
พันกว่านี่ขึ้นไปบ่ได้
เวลาถ่ายรอบๆโบสถ์เบิ่งเนี่ย
ตอนเว้นน่ะบ่ทันได้เต็มเพราะบ่หลายก็ฟังทางนี้ ทั้งนั้นบ่เต็มหลายช่วงเว้นน่ะ
นะครับเอาไว้จับเอาไว้ผูกคอเอาไว้ผูกแขนจ้านะครับนี่บอกกรรมการบอกกรรมการเนี่ยจ้าบอกกรรมการนะจ๊ะนะครับบางทีบางครั้งกรรมการคนหนึ่งก็มีแค่สองตานะจ๊ะ นะครับนี่เมื่อถึงเวลางานมันซอกแล้วได้กรรมการนี่จ้านะครับชักจะหนักขาซะแล้วจ้าขาก็ยกช้า จ้านะครับนี่แม่ครัวนี่ก็มานะครับไม่ได้สวยกับเขาแล้วนะครับเตาไฟหน้าสู้หน้าสู้เตานะครับหุงข้าวหุงปลาทั้งวันล้างจานกันทั้งวันโอ้นะครับนะ นะครับนี่พี่น้องจ๋าไม่ว่าบ้านไหนงานใหญ่ก็เช่นนี้งานนี้นี่นะครับนี่งานนี้ถวายนะ ถวายพ่อหลวงจ้ะนะครับนี่พ่อหลวงนี่ท่านนั่นแหละพี่น้องนะครับนี่ท่านมองอยู่นะ เห็นประสบนิกร
ครับสำหรับ พิธีเปิดงานฉลองอุโบสถซึ่งจะเริ่มในช่วงเวลาสักครู่นี้นะครับซึ่งในขณะนี้ทางคณะกรรมการวัดท่าบ่อได้เตรียมสถานที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณประธานสงฆ์ พระเทพวชิรคุณรองศาสตราจารย์ดร.เจ้าคณะจังหวัดหนองคายเจ้าวาดวัดโพชัยและพระสงฆ์สมณศักดิ์ทุกรูปนะครับขึ้นสู่ภายในอุโบสถเพื่อประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ตามลำดับต่อไปนะครับขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพอย่างสูงนะครับ สำหรับ